ไปเก็บรองเท้ามาปั๊บรองเท้าปั๊บอยู่ไหนไปเอามาให้แม่ เออก็อุ่นนั่นแหละก็เจ็บนั่นแหละรองเท้าอยู่ไหน อัน ชะนี่อันเพชรสี่อันโหนไปโหนมาอยู่ทั้งนั้นนะ <laughs> ฮ้อนคักค่ะในบ้านอันในเฮือนแม่ปูขนาดอัน เปิดหน้าต่างอัน เปิดหน้าต่างทะลุกัน สามด้านก็ยังอ้าวมันอ้าวมันร้อนเพราะว่า รับแดดทั้งมื้อเลยค่ะยามมื้อเช้านี่แดดเข้าตรงห้องครัว แล้วมันก็จะเพราะว่าดวงอาทิตย์มันบ่ได้ขึ้นแบบว่าคือบ้านเราค่ะมันสิเป็นวน มันสิเป็นวนวนวนรอบ วนรอบโลกค่ะเพราะมันอยู่ขั้วโลกเหนือเนาะทางยุโรป อันบ้านเรานั่นมันขึ้นมันตกแล้วมันขึ้นแล้วก็ตกแม่นบ่ค่ะอันนี้มันสิวนวนลักษณะว่าการขึ้นของมันสิวนวนอ้อมเจ้าอ้อมโลกแล้วก็ มาบรรจบ เลยคันสิเบิ่งพระอาทิตย์อัน ตรงหัวนี่เบิ่งบ่ได้เลยค่ะนับบ่ได้เลย แต่ยามมื้อแลงมาจั่งซี้ยามมื้อแลงเนี่ยนี่ที่แม่ปูอั่น อัดคลิปอยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งแม่ปูเบิ่งนาฬิกาก่อน ทุ่ม 11 นาทีค่ะแดดยังเต็มฟ้าพระอาทิตย์ยัง พู้นพระอาทิตย์ยังบ่ทันได้ ดับเลยค่ะ เนี่ยคันช่วงยามมื้อแลงซี้แล้ว แดดสิเข้าห้องรับแขก เต็มเต็มเลย รับแดดทุกห้องค่ะห้องครัวห้องนอนห้องรับแขกรับทุกแดดเลย ปั๊บทำอะไร ปั๊บไปยืนนิ่งอย่างนั้นแม่ว่ามันผิดสังเกตนะนั่นปั๊บใบซ่าใช่ไหม เอออย่าสั่นหัว เดี๋ยวนะให้แม่ปูซูมให้เบิง ไปยืนเห็นไปยืนเบงอยู่ แล้วก็ปฏิเสธเสียงแข็งนะผู้ร้ายปากแข็ง ปั๊บใบซ่า อยู่ แล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้น แกไปหลบอยู่ตรงนั้นแล้วยืนจับ มานั่งอยู่ มันไม่ใช่วิสัยของปั๊บที่จะนิ่งอยู่อย่างนั้น นอกจากว่าสิเฮ็ดหยังผิด ปั๊บเอ้ยเพชรได้ระวังลูก ไปวีโอกระแฮมดูน้องใบซ่าแล้ว ไหนไปดูสิปั๊บใบซ่า อยู่ Vi åker bil ดีกว่า เออยังพยักหน้าอยู่ <laughs> ยังเบ่งบ่ทันได้สุดอยู่ เอออ้ายไปเบิ่งล่ะ
Inte bajsa.
ฮะ
Han är inte bajsa.
แสดงว่าจะ bajsa เบ่งอยู่ใช่ไหมงั้นก็ไปไปไป sitta på toa ไปลูกไป
Har inte det.
ไม่มีหน้า han vill bajsa นะลูก bajsnödig ปะเอาเก็บรองเท้าน้องมาลูกปะแม่ปูพากลับก่อนค่ะเพราะว่าสัญญาณเตือนแล้วว่าปูปั๊บสิทายอันอ้ายไปเบิ่งแล้วอันบ้านบ่ทันได้มีแสดงว่าเบ่งเบ่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่ปูจะไปนั่งห้องน้ำก่อนแป๊บนึงนะคะ